สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจปลา สั่งได้นะคะ อันนี้เป็นปลาสลิดจ้า นี่เป็นปลาสลิด ปลาสลิดมีแต่ตัวสวยๆ พี่น้องถามว่าโลหนึ่งได้จักโต ได้ประมาณ 7 ถึง 8 โตนะคะพี่น้องค่ะ ได้ 7 ถึง 8 ตัว มีแต่ตัวสวยๆ นะคะพี่น้อง โตส่ำฝ่ามือ โตส่ำฝ่ามือละพี่น้อง 1 กิโลได้ 7 ถึง 8 ตัวจ้า มาส่วนนี้ก็สิเป็นปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกจ้าพี่น้องจ้า ปลาดุก ถาดนี้ก็จะเป็นปลาช่อน ปลาค่อ อันนี้สิโตใหญ่แน่ โตใหญ่แน่ อันนี้ก็สิโตพอดีๆ โตพอดีๆ ค่ะ ตัวพอดี ปลาช่อน ปลาช่อนแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว มาถาดนี้ก็จะเป็นปลาเสียม ปลาเสียมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ พี่น้องว่าปลาเสียมเป็นปลาอิหยัง ปลาเนื้ออ่อนค่ะ ปลาเสียม ปลาเสียมเป็นปลาเนื้ออ่อน ตัวไม่ใหญ่ค่ะ โตส่ำนิ้วกลางนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นโตน้อย อันนี้ก็จะเป็นปลาขาว ปลาขาวตากแห้ง อันนี้เป็นปลาขาวค่ะ ยังแห้ง ยังบ่อันนี้ดี ยังบ่แห้งดี เพราะว่ามันแดดแน่ ครึ้มแน่ มันก็ แต่อันนี้มันเริ่มแดดออกแล้ว มันบ่ครึ้มแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวปลาเสียม ก็จะมีตัวกลาง ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่มีเด้อค่ะ ปลาเสียมมีแต่ตัวส่ำนี้ค่ะ รอบนี้ไม่มีปลาหลดนะคะ นี่ก็เป็นปลาช่อน ผู้ใดอยากได้ปลาหยังก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาช่อนแดดเดียว ปลาค่อแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว ปลาช่อนกับปลาค่อกับปลาอันเดียวกันละค่ะ อันนี้สิเป็นตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่เด้อค่ะ นี่ นี่ ถ้าไซส์ใหญ่สังเกตง่ายๆ สิผ่าครึ่ง สิผ่าครึ่ง ถ้าไซส์พอดีกินก็สิบ่ได้ผ่านะคะ ไซส์พอดีกินก็บ่ได้ผ่า ปลาสวยๆ รอบนี้ปลาหลดบ่มีเด้อค่ะ ปลาหลด ปลาหลดไม่มี อันนี้เป็นปลาดุก ปลาดุกนี่เป็นปลาอีหยังที่ทอดแซ่บเด้พี่น้อง นี่ มึง ปลาดุกนี่ เป็นปลาที่ทอดอร่อยมาก แต่มันยังบ่แห้ง มันยังบ่ได้ดี อีกจักหน่อย ปลาสลิดก็เป็นปลาสวย นี่ งาม ไซส์ 7 ถึง 8 ตัวโล พี่น้องถามว่าปลาดุกได้จักตัวโล ปลาดุกเกือบ 20 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันบ่แม่นตัวใหญ่นี่ นี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ มันบ่ได้ตัวใหญ่เด้อค่ะ เกือบ 20 ตัวพู้นละค่ะ ปลาดุก ปลาช่อน ปลาช่อนถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะมาประมาณ 7-8 ตัว 1 กิโล ถ้าเป็นไซส์นี้ก็จะ 15 ถึง 16 ตัว แต่ว่าไซส์นี้แซ่บ ไซส์นี้พอดีกิน ทอดออกมาสวยเลยค่ะ ปลาเสี่ยม อันนี้สิเป็นไซส์น้อย ไซส์จิ๋ว ไซส์กระจิ้วริ้วเลยแหละ ส่ำนิ้วก้อยเลย นิ้วก้อยใหญ่กว่าอยู่ ไซส์กระจิ๊ดริด นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก โตพอดีเลยพี่น้อง เพมักโตส่ำนี้เด้ เพบ่มักโตใหญ่ โตใหญ่หลายเพว่ามันกินบ่แซ่บ โตส่ำนี้มันกินได้เบิดแหม โตส่ำนี้มันกินได้เบิด เบิดก้างเบิดแน่น ผักอีตู่ ผักอีตู่งามๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ใส่กระถางไว้ ผักใบแมงลักสวยๆ อันนั้นเป็นตะไคร้ ผักอีตู่งามๆ ปลาขาว ปลาขาวสวยๆ ปลาขาว ปลาขาวสร้อย ปลาขาว ปลาเก มีหลายปลารวมกัน มีแบบ มีปลาขาวสร้อยพร้อม มีปลาเกพร้อม ปลาขาวสร้อยเป็นตัวแบบไหน ปลาขาวสร้อยก็จะตัวเล็กๆ อันนี้พวกนี่ปลาเกนะเนี่ย ปลาขาวเก แล้วแต่คนเอิ้นดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ตัวสวยๆ อันนี้เป็นปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม ปลาช่อน เห็นบ่ ถ้าตัวใหญ่เพิ่นสิแพงสิ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อค่ะ ปลาค่อถ้าเป็นตัวกลางๆ ไซส์โลหนึ่งก็ได้ 15 16 ตัว ถ้าเป็นไซส์ใหญ่บึ้มๆ จั่งซี้ก็โลหนึ่งก็ประมาณ 7-8 ตัวนี่ละจ้ะ 8-9 ตัวนี่ละพี่น้อง ปลาดุกก็เกือบ 20 ตัว 17-18 ตัวนี่ละโลหนึ่งนะคะพี่น้องคะ เพชรสิแบ่งเป็นถุงละครึ่งโลเด้อให้พี่น้อง ปลาสลิดก็จะประมาณ 7-8 ตัวโลนะคะพี่น้องคะ 7-8 ตัวโล 1 กิโล ผู้ใดอยากได้สั่งได้ค่ะ ขายเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือปลาหลดไม่มีนะคะ รอบนี้ รอบนี้ไม่มีปลาหลดค่ะ ปลาหลดก็หายากยากพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่เฮาดอก ผู้เพิ่นเอาปลาอันนั้นปลาเพิ่น เพิ่นก็หายากคือกัน ปลาหลดมันบ่แม่นหาง่ายๆ เด้ มันหายากคือกัน นี่ผู้ใดอยากได้ของเพชรก็สั่งได้ 0928383185 เด้อจ้าพี่น้องเด้อ แอดไลน์เข้ามา หรือโทรเข้ามาสอบถามเพชรก็ได้จ้า ปลาของเพชรก็สิมีปลาค่อ ปลาดุก ปลาเสี่ยม ปลาหลด ปลาหลดบ่มีค่ะรอบนี้ แล้วก็ปลาสลิดนะคะพี่น้องค่ะ ปลาขาว ถ้าพี่น้องอยากได้สนใจ พี่น้องก็แอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาหาเพชรโดยตรงก็ได้จ้า ของเพชรมีแต่แบบโอนเด้อค่ะ บ่มีแบบเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แจ้งนะคะ สินค้าของเพชรมีแต่แบบโอนเงินก่อนนะคะ บ่มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็สั่งได้เลยค่ะ นี่ปลาดุกมีแต่สวยๆ งามอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว งาม ทอดกินกับข้าว ทอดไปวัดก็ได้เด้อเนี่ยพี่น้อง ทอดใส่ห่อข้าว หรือทอดไปจังหัน ไปวัดไปเพลก็ได้เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ทอดสองสามตัวก็อิ่มแล้ว สำหรับเพชรกับตาหน่อยทอดสอง คนละสาม เอา ทอดสูงสุดห้าตัวนี่ก็กินบ่เบิด ถ้าพี่น้องอยากได้โลหนึ่งนี่ เพชรก็แยกให้เป็นสองถุง ถุงละครึ่งโล พี่น้องก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็เอามาทอด แบ่งทอดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ปลาหยัง สนใจปลาหยังก็ทักเข้ามาได้เด้อค่ะ 0928383185 มีแต่แบบโอนนะคะ ไม่มีแบบเก็บเงินปลายทางค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า